นี่
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวคุณชิมไปเดี๋ยวผมพูด อธิบาย
มีหลายส่วนเนี่ย
อุ้ยคุณหยิบทำไมเขาหยิบเฟรนช์ฟรายอันแรกล่ะ
อ้าว
ของโปรดเขาปะ
ใช่ครับ
อ๋อ ผมเห็นนะเวลาออกกองคุณเคยสั่งบอนชอนมาใช่ปะแล้วคุณอ่ะไม่ได้คุณสั่งไอ้เฟรนช์ฟรายมาแล้วคุณไม่กินแล้วผมก็ถามคุณว่าคุณสั่งมาทำไมก็บอกเจมีไนน์กินผมไม่ได้กินผมกินไก่ทอด
เออทำไม
เออทำไม
ทำไม
ทำไมคุณถึง ต้องสั่งเผื่อทำไมไม่สั่งเผื่อผมบ้างในกองอะไรเงี้ย
อ้าวคุณเป็นใครอ่ะ อ้าวคุณเป็นใครอ่ะ
แล้วผมเป็นใคร
โอเคผมเป็นพิธีกรแต่ผมจะอ่านแล้วกันโอเค
ผมเป็นใครผมเป็นใครใครผมเป็นใคร
คุณเป็นเจมีไนน์ไง
อ้าวทำไมคุณต้องถามผมทำไมคุณต้องถามพี่มาร์ค
อ้าวก็พี่มาเป็นใครอ่ะ
หลังๆนะผมดูตามคุณสัมภาษณ์คุณชอบบอกว่าเจมีไนน์เป็นแฟนคุณ
อ้าวก็จริง
เออ
ก็จริงนะ
เอาดีๆเพราะว่าดีๆมัน
จริงเคยคบกันแล้วก็เลิกกันเพราะว่าเออแบบบางทีอาจจะเด็กเกินไปอะไรเงี้ย
อ๋อพ่อแม่ห้ามอ่ะ
ใช่พ่อแม่กีดกัน
พ่อแม่บอกให้ โฟกัสการเรียนก่อน
ใช่บอกให้โฟกัสการเรียนก่อน
เอาดีๆเอาดีๆคุณเอาดีๆคุณไปพูดไปเยอะแล้วคุณไปพูดเป็นแฟนเดี๋ยวแฟนคลับเขาก็เข้าใจ
เป็นเพื่อนกันนี่แหละ ผมเป็นเพื่อนกันผมไม่มีอะไรผมแค่แซวกันเลยผมชอบจีบเจมีไนน์เล่นๆเฉย
แล้วถ้าวันหนึ่งคุณเล่นอย่างนี้ไปอะฝั่งเจมีไนน์เขารู้สึกจริงคุณรับผิดชอบได้เหรอ
ๆก็แล้วแต่ผมไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วไง
คุณใจร้ายนะแล้วถ้าเขาคิดอะคุณก็ไม่รับผิดชอบความรู้สึกเขาเงี้ยเหรอ
ก็ฉันมันเป็นคนแบบนี้
โอเคได้อ่ะ อ่ะ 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 อ่ะ